แตกต่างแบบมากเลย ที่แบบเราเห็นชัดเจนเลยคือเหมือนที่นี่เขาจะสอนให้เราเปลี่ยนแบบ mindset เปลี่ยนความคิดต่างๆ แล้วก็ มันจะถ้าเราเริ่มจากเปลี่ยนความคิดมันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างในตัวเรา ซึ่งค่ายก่อนหน้าที่หนูมาหลาย ๆ ค่ายเขาจะ สอนให้หนูปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แต่เขาไม่ได้สอนให้หนูปรับเปลี่ยนความคิดแล้วก็ mindset ของหนูมันก็เลย ทำให้บางนิสัยที่มันแย่บางจุด มันก็ยังคงเป็นอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าหนูมาที่นี่ มันก็ทำให้หนูได้รู้ตัวเองในหลาย ๆ อย่างว่าหนูดีตรงไหนหนูไม่ดีตรงไหนหนูก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ค่ะ อยากให้ลองพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ แล้วก็อยากให้ลองเปิดใจให้กับค่ายนี้ดูค่ะ จริงๆ ค่ายนี้มันเป็นค่ายที่เข้าใจเด็กมากเลย มันแบบเปิดโลกให้เรารับรู้ถึงใจเราว่า มันทำให้เรารู้ตัวเองมากขึ้นว่า เรารู้สึกยังไงกับตัวเอง มันทำให้เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมากๆค่ะ